แม่นางเฟิ่ง
ท่านสองคนไปทำอะไรมา
ข้าไปประลองยุทธกัน แล้วเกิดพลาดท่า
รักษาข้าก่อน
โอ้รักษาข้าก่อนเถอะ
ไม่เป็นไร ข้าจะรักษาถ่ายทอดวิชาให้ท่านและพลังทั้งสองท่านพร้อมกันเลยเชิญนั่ง ข้าจะมาข้าจะมาข้าจะมากันนะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เรียก
หนังจีนนะเฮ้ย
เรียกพลัง พลังมา พลังมา พลังมา
อันนี้พลังอะไรพลังลมเหรอ
พลังลมปาน โอ๊ย
โอ้โหเฮ้ยพอแล้วเฮ้ย พอแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องเลยครับท่าทางวันนี้ทั้งคุณเท่งคุณโหน่งจะหงุดหงิดครับเพราะว่าช่วงนี้แกโดนหนักเหลือเกินครับ
แล้วถ้าเกิดตัวเองมานั่งอย่างนี้อ่ะแล้วพี่ทำมั่งอ่ะตัวเองจะคิดยังไง ฮะ
เคยอาบน้ำ2-3 รอบไหมต่อวันเนี่ย
ใครสั่งให้เล่นอย่างนี้ใคร
ทีดิ
ชี้เลยเห็น
ใคร
พี่ตาครับพี่
อ้าว
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเล่นไปเล่นไปเล่นไป
โอ้โหคนเราเนี่ยครับเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ครับคุณเท่ง
แอบอ้างแอบอ้างแอบอ้างแล้ว
แอบอ้าง
ลองมาเล่นบ้างดิ
แต่คุณโหน่งขอเคลียร์ครับ
ไอ้นี่นะไอ้นี่นั่งข้างบน
ทำแกมอมแมมมาตลอดครับวันนี้ก็ตั้งแต่ต้นรายการแล้วครับ
ลองนั่งดู
ให้พลังถ่ายทอดพลังดิ
ถ่ายทอดพลัง
ลองดิ ลองดิ
พูดเหมือนพี่พลังมา
พลังมา
เดี๋ยวมาดูว่าทำเขาไว้เยอะๆพอตัวเองโดนเขาบ้างจะเป็นยังไง น้องกำกับเวทีของเราวันนี้ รับไปเต็มๆครับคุณผู้ชม
เพื่อนเลย ช่วงเอาคืน
เอาคืนอย่างนี้เป็นผมผมก็ไม่ไหวเหมือนกันครับพี่ตุ๊กกี้
ฮะรู้หรือยังว่า
อุ้ย ท่าทางน้องเขาจะไม่สนุกด้วยแล้วครับ
ผมมาทำตามหน้าที่แล้วต้องมาแกล้งผมกับน้องด้วยพี่
ก็เลิกจะได้รู้ไงว่าพี่เลิฟเป็นยังไงฮะตั้งแต่นี้นะลื่นแล้ว
คุณโหน่งพยายามเคลียร์ครับ
ผมทำตามหน้าที่
เฮ้ย
เอาแล้ว
พี่โหน่งนะ นี่กล้าขึ้นเสียพี่โหน่งเหรอ
เท่งบอกมันดิ
ฮะ
ท่าทางน้องมันเอาจริงอ้าวแล้วคุณโหน่งไปหยิบอะไรออกมาครับนั่น
ไอเนี่ยมันบอกมันไม่ชอบพี่เลย
ใคร
ไอ้ฟูเนี่ยพี่
อ้าวน้องฟูทำไมทำอย่างนั้นครับ
บอกพี่แกล้งให้พี่โอ้ดูพี่ดูมันพี่เอามันเลย
โอ้ยไอ้นี่ครบได้นะไอ้ตัวเนี้ย
อะไรโหน่ง
ฮะ เมื่อกี้พูดอะไรเฮ้ยไม้ไปไหนวะเนี่ย
เอาเลยโหน่งแต่กล้ามเลยโหน่ง
อ้าวเกมพลิกแล้วครับคุณผู้ชมคุณโหน่งโดนรวบซะแล้วอย่างนี้จะเหลืออะไรครับ นั่นล็อกไปหลังเวทีซะแล้ว ล็อกขอความช่วยเหลือไปลั่นห้องส่งดูคุณหม่ำสิครับวิ่งไปอีกทางหนึ่งโอ้โหรักน้องจริงๆครับแต่ละคน
พี่เท่งพี่เท่งนะลงตายแล้ว
วันนี้เราจอมยุทธของเรานั้นวิ่งกันกระเจิงเลยครับ
ปรบมือให้เขาหน่อยละกัน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ